สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ผมนาย CHOKBANCHA MAUNGMEECHUB รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดแปดห้าเจ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายบรรณรส วาริศพัฒนะ รหัส หกเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดหนึ่งแปด ครับ
สวัสดีค่ะ น้องสาวพิมวดีศรีขาวงศ์รหัส หกเจ็ดหนึ่งสี่แปดหกศูนย์ห้า ค่ะ
วันนี้นะครับจะมาอธิบายโครงงานเรื่องแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงแบบปรับค่าได้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี switching นะครับ แล้วก็ banana jack นะครับ แล้วก็สวิตช์แล้วก็หน้าจอ แอล อี ดี แสดงผลนะครับ แบบ ดี ซี ครับ
ค่ะ ก็จะมี capacitor สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟาราดค่ะ แล้วก็จะมี ไอ ซี แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ค่ะ แล้วก็ตัว volume แบบปรับค่าได้ค่ะ
ต่อไปนะครับ เป็นการอธิบายหลักการทำงานของวงจรนะครับ อย่างแรกไฟเข้า ไฟ เอ ซี เข้า switching สองร้อยยี่สิบ โวลต์
ใช่
แปลงกระแสเป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ เข้า ไอ ซี
แอล เอ็มสามหนึ่ง
แอลเอ็ม สามหนึ่งเจ็ด จากนั้นเข้า volume ครับ เพื่อปรับแรงดันกระแสให้คงที่
ออกจาก volume มาเข้า capacitor เพื่อปรับให้ค่ามันเสถียรขึ้น
และออกจาก capacitor ไปที่หน้าจอแสดงผล เพื่อปรับโวลต์ครับ และนี่คือขั้นตอนการทดลองนะครับ ไฟ output เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่สี่ โวลต์นะครับ ไฟ output สูงสุดจะอยู่ที่ สิบจุดสามหก โวลต์นะครับ